ถังน้ำที่มันแตกแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ มันยังมีประโยชน์ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ว่าผมจะเอาไปทำอะไร รวมไปถึงถังสีนี่ด้วยครับ หูมันขาด เกาะหูไม่อยู่แล้วครับ มาดูขั้นตอนแรกเลยครับ ผมจะใช้อาหารกระป๋องมาเผาก่อนครับ กระป๋องอาหาร เฮ้ย อาหารกระป๋อง กระป๋องอาหารนั่นแหละครับ ผมก็จะเผากระป๋องให้มันร้อนเลยนะครับ เมื่อกระป๋องอาหารร้อนแล้ว ผมก็จะเจาะรูตรงนี้ครับ ตรงถังสีเก่าๆนี้นะครับ ที่หูมันใช้การไม่ได้แล้ว วิธีนี้มันจะง่ายกว่าการที่เราจะใช้โฮซอนะครับ หรือว่าถ้าใครมีโฮซอก็ใช้โฮซอก็ได้ครับ แต่ผมว่าโฮซอ บาดแผลมันไม่ค่อยแข็งแรงครับ เหมือนเราเอามีด ปาดเชือกแล้วเชือกลุ่ยนั่นแหละครับ แต่อันนี้ไม่ลุ่ยนะครับ มันเราใช้ความร้อน เราก็จะเจาะ เจาะไปเรื่อยๆครับ เจาะจนรอบถังเลย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเจาะกันกี่รูนะครับ ส่วนผมก็จะเจาะทีหน่อย เมื่อเราเจาะรูรอบถังสีแล้วนะครับ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ในส่วนนี้ผมก็ยังใช้ไฟเป็นตัวช่วยเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กสามหุน เศษเหล็กสามหุน เหลือๆนี่แหละครับ เอามา ลนไฟ เผาไฟ มาทำตรงปากขวดตรงนี้ให้มันเป็นร่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหล็กสี่หุนก็ใช้ได้ครับ ไม่ต้องแต่สามหุนก็ได้ แต่ผมมีสามหุน ผมก็เลยใช้สามหุนนี่แหละครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร หลายอย่าง ผมก็จะทำให้มันให้มันเป็นร่องสักสี่ร่องนะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ จากนั้นจะใช้มีดคัตเตอร์ปาดส่วนเกินที่มัน โดนไฟไหม้ออกมาเนี่ยแบบนี้นะครับ ที่มันบานๆออกมาเนี่ย ใช้คัตเตอร์ขูดออก ปาดออกครับ ทั้งด้านนอกและด้านในครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างสักหน่อยครับ พอมันดูได้ครับ ไม่ต้องล้างให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องก็ได้นะครับ เพราะว่านี่มันเป็นของเก่าครับ ทีแรกผมก็ใช้ไปตักน้ำนี่แหละครับ เอาไว้ตักน้ำรดผักรดต้นไม้ พอดี หูมัน ใช้การไม่ได้แล้วครับ ไอ้ตรงรูที่เกี่ยวหูมัน มันผุมันพังแล้วครับ ก็มันยังมีรูอื่นใช้ทดแทนอยู่ อันนี้ผมก็เลยเอามาเจาะรูเล่นครับ ส่วนถังน้ำเนี่ยผมจะไม่ล้างนะครับ เช็ดแค่ขี้ดินออกนิดๆหน่อยๆพอครับ พอคือคือ แล้วผมก็จะเอาไปตากไว้ก่อนนะครับ ให้มันหมาดๆสักนิด ก่อนการใช้งานครับ หลังจากที่ตากไปสักพักก็แห้งแล้วครับ แดดแรงมาก ก็เอาถังสีมาวางไว้แบบนี้ครับ จากนั้นก็เอาถังน้ำคว่ำลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ เปิดไอ้รูที่มันแตกนี่แหละครับ เทเข้าไป เทอาหารไก่เข้าไปครับ นี่นะครับ เทเข้าไปได้แป๊บเดียวน้องไก่ก็มากินแล้วครับ อันนี้เป็นไก่ไข่ที่ผมเลี้ยงมาเข้าปีที่สี่แล้วครับ น้องไก่เริ่มไข่ห่างแล้วรู้สึกไม่ไม่คุ้มกับค่าอาหารครับ เลยปล่อยออกมาเดินเล่นตามพื้นบ้านครับ นี่ผมก็นั่งรอดูไก่น้อยจะมากินครับ จะมาตอนไหน นี่ครับมาแล้วครับ กินได้นะครับ ไก่เล็ก ไก่น้อยๆนี่ก็กินได้ครับ แต่ตัวเล็กๆนี่วิ่งเข้าไปข้างในได้เลยครับ ไก่เล็กเข้าได้ทั้งตัวเลยครับ โอ้แจ๋ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ